เข้าสู่กลางเกมแล้วไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้โห เอาจนได้ มาดูท่าดีใจของท่านอุดมมิตรบ้างฮะ นี่ครับ เดี๋ยวยาวออกมา สัตว์ลูกนี้โอ้โห โอ้เป็นทางอุดมมิตรครับมาโอ้ เป็นสองประตูต่อหนึ่งไปเลยครับ นี่ฮะ เอาละต้องเคลียร์ออกมาก่อนทางด้านของอุดมมิตรจูเนียร์แล้วไม่ผ่านอ่านซ้ายลูกนี้โอ้โห โอ้ยแม่แม่กระโดดดังเวี่ยวเลยครับโอ้โห โอ้ย สมันเกินเสมอกันจนได้ พี่ดง เอาฮะเป็นฟรีและกับฟรีคิกครับ ทางด้านอุดมมิตรแล้วก็ อะไรกันครับเนี่ย